ผมนี่ยังไม่กดรับเลยนะฮะ นี่ผมยังไม่กดรับเลยนะครับผมอะไรจะปานนั้นนะครับ นี่เอ้ยกดอวดเพื่อนหน่อย โถเอ้ย
Angel with a shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมีสมาย Channel นะครับผมอยู่ผมเชิญลงในเกม ROV นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผม GM ได้ปล่อยสกินโทโร่มาใหม่ ซึ่งสายฟรีได้รับกันแน่นอนนะครับผมแต่ว่ามันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับผมนี่เลยเห็นไหมแต้มผมตอนนี้ สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้เลยนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลย ก็รบกวนทุกท่านช่วยกรุณากดปุ่มไลค์ปุ่ม Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมในการทำคลิปต่อไป และที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มระฆังเอาไว้นะครับผมปุ่มกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมวิธีรับแต้มนะครับว่าเอ้ยพี่ทำยังไงทำไมมัน ได้แบบเร็วจังเลย ผมยังได้ไม่ครบเลยนะครับ ร้านค้านะฮะ คำว่าร้านค้าครับผมแล้วก็มาที่ไอเทมนะครับผมซึ่งตอนนี้ในหน้าจอผมจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปนะครับที่แคปไว้นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับผมจะเป็นสีม่วงๆชมพูชมพูเห็นไหม นี่แหละนะครับผมนี่แหละ ซึ่งซื้อได้ทั้งหมด 30 ครั้งเว้ยครั้งละ600 เหรียญรวมก็ 18,000 เหรียญนะครับสำหรับใครที่อยากได้เร็วๆนะครับผมมาถึกมาทนกันได้เร็วๆนะครับก็ซื้อไปเลยนะครับผมเมื่อซื้อแล้วก็ มาแลกดูกันเลยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะรีวิวแบบ 1-1 ให้ดูนะครับผม 1-1 กับ ที่ปรึกษาแคลนกระผมนั่นเองนะครับหัวหน้าเผ่าหมูนะครับตอนนี้เขาก็รอในเกมนั่นแหละ เราก็มาลองเปิดดูกันนะครับผมว่าได้อะไรมั่งเอ่ยนะครับนี่นะฮะดูครับ ก็อีก3ช่องนะครับ1 2 3ซึ่งเมื่อแลกครบนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ครับผมนี่ยังไม่กดรับเลยนะฮะ นี่ผมยังไม่กดรับเลยนะครับผมอะไรจะปานนั้นนะครับ นี่เอ้ยกดอวดเพื่อนหน่อย โถเอ้ย นี่นะครับผมนี่เลยนะครับยังไม่ได้กดรับเลยเมื่อกี้แค่มันมาครบปุ๊บให้เลยเหรอ โอ้โหยินดีด้วยคุณรับ สกินใหม่นะครับผมก็กดรับเลยนี่คืออะไรวะ เอฟเฟกต์สังหารสุดฮานะครับผม7วัน เอฟเฟกต์วิ่งสุดฮา7วัน สกินทั่วไปอันนี้ก็ชิ้นส่วน rune นะครับผมนะฮะไว้ไป แลกนะครับผมโอ้ยดีเลยจังอันนี้คืออะไร วาร์ปนะครับผมนะ เอฟเฟกต์วาร์ป7วันเหมือนกันซึ่งอันอื่นก็จะเป็น7วัน7วัน7วันนะครับผม ที่ถาวรก็จะมีนี่ท่าเต้นนะฮะกับ ตัวสกินมันนั่นเองนะครับผมได้มาใหม่แล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันคร่าวๆก่อนนะครับผมว่ามันจะหล่อจะเท่ขนาดไหนนะครับผมนะ ก็นั่นแหละครับผมนะซื้อนะครับผม 8,000 เหรียญนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากรอนะครับผมก็ บังเอิญมีพอดีไง เหรียญเหลือพอดีไงก็เลยแบบ อ่ะซื้อเลยแล้วกันนะ ตรงนี้นะครับผมนะครับ โอเคปะ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะครับผม ฮีโร่ฮะ แทงครับผม แล้วก็ skin โทโร่นะครับซึ่งผมอันนี้ก็ได้มาแบบฟลุกๆนะครับผมซึ่ง นี่เลยตอนนี้ก็เที่ยงคืนนะครับผมนะ ของวันที่ 21 นะครับผมก็เลยแบบยังไม่หลับไม่นอนไงก็เลยแบบเอ้ยคิดได้ว่ามันมีพอดีเลยแล้วก็รีบมาบอกนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมว่ามีวิธีลัดนะเว้ยอะไรเงี้ยคือแบบ ได้เร็วกว่าเดิมไม่ต้องรอจนถึงวันนั้นนะฮะนี่ครับถ้าเต้นก็สวมใส่ไปเลย ก็มาดูคร่าวๆนะครับผมนี่เลยตัวแรกมันก็ประมาณนี้นะครับผมนะก็หล่อขึ้นเยอะเลยนะครับผมนะ โอเคตอนนี้ก็ปะลองไป1-1ดูดีกว่าว่า 1-1นี้ไม่ได้ว่าจะเอาชนะเอาแล้วนะครับผมแค่ให้ดูว่า skill แต่ละ skill นั้นมันสวยแล้วมันยังไงนะครับผมนะอลังการแค่ไหนมา เลยครับผมมาเลย หายากจริงนะครับผม skin นี่เลยโอ้ผมมีทุก skin เลยนะครับผมไม่ใช่แบบอะไรนะฮะมีทุก skin จริงๆนะครับผม ไปรีวิวกัน โอเค โอ้โหโอเคนะครับผมตอนนี้เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดู skin กันเลยดีกว่าว่า เป็นยังไงครับผมนี่เลยนี่เลยเดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะฮะ มา เราจะไปหาเขาดีกว่าใช้ skill นะครับผมยืนอยู่นะฮะเดี๋ยว พิมพ์บอกหัวหน้าเผ่าหมูก่อนว่า มายืนตรงกลาง เราก็จะลองใช้ skill เขาด้วยนะครับผมนะ skill หนึ่งพุ่งฟาดเยเค นะฮะ ซึ่งผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์เต็มหรือเปล่าวะ skill สองก็ สับ นี่ฮะ มา เดี๋ยวเราจะบอกเขาสู้กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราดู skill 3 skill 4ก่อน แบบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเขากำลังหัดเล่นใหม่นะครับแต่ก็เป็นที่ปรึกษา clan นะครับถ้าใครอยากเข้า clan ก็ เม้นมาเลยนะครับผมว่าเอ้ยพี่ผมอยากเข้า clan ด้วยนะครับ ulti ฮะ เย้ฆ่าได้เลยวะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นี่เลยโอเคนะครับผมท่านผู้ชมนะครับตอนนี้ก็เวล5แล้วครับผมมี ultimate มี skill อะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปดูกันนะครับผมว่า skill แต่ skill นั้นมันจะเป็นยังไงนะฮะ มันสวยจริงนะครับผมมันเท่จริงมันเหมือนแบบ ใครเคยดูไอ้การ์ตูนอะไรวะที่มันเป็นช้างเป็นมอสน่ะ ดู skill หนึ่งนะฮะ ป้าบ Q2 ป้าบ ultimate เดี๋ยว ultimate ต้องถอยมาหน่อย นี่นี่ ฮยา นี่ครับผมนะยืนดูเลย ที่นะครับผมนี่ก็คือวิธีการรับสกินโตโร่ ราศีวัวตัวใหม่ล่าสุดของโตโร่นะครับผมนะฮะถ้าใครชอบนะครับผมก็ เอาเลยนะครับผมมี 18,000 ก็จัดไปเลยแต่ใครรอก็รอนะครับผมมีเวลาถึงวันที่ 6 มิถุนายนนะครับผมไม่ต้องรีบนะฮะวันละ9แต้ม9แต้มนะครับผมแป๊บเดียวก็ถึงฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะเยอะนะครับผมถ้าถึงแบบ เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะฮะผมจะทำการแจกสกิน ก็ค่อยมาดูกันนะครับผมมาดีว่า โอเคครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่แบบ นะฮะอยากได้สกินโตโร่นะครับผมโดยที่ไม่ต้องรอให้ถึง วันแบบที่กำหนดนะครับผมนะมันก็ต้องรอไปเกือบ10 วันนะถึงจะได้ครบใช่ไหมล่ะ วันละ9 9 0 8 9 3 7 9 4 3 6โอ้นานอยู่นะครับผมนานแต่ว่าระยะเวลามันจะถึงวันที่ 6 มิถุนายนนะครับผมก็ไม่ต้องรีบนะครับผมสำหรับใครถ้ามีเหรียญเหลือๆนะครับผมสละ 18,000 เหรียญก็ได้แล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับบ๊ายบาย